สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องนะ นะครับสำหรับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาของวันที่สิบสามพี่น้อง ทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์กับบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังพี่น้อง แตกทั้งสองตัวแตกทั้งสามตัวแตกทั้งวิ่งพี่น้อง ทั้งลูดเนาะ ลูดเด็กกับฟันตัวเดียวพี่น้องสามตัวกับฟันตัวเดียวหางเดียวคู่เดียว แค่เข้ามาตัดเหรียญเอาซื่อๆพี่น้อง เลขหน่อยคู่หน่อยหางแนวทาง ออกมาเป็นที่น่าพอใจพี่น้อง นะครับ สำหรับแนวทางของปูนะครับปูกะดีใจเฮ็ดให้พี่น้อง มีความสุข นะครับ เฮ็ดให้พี่น้องได้กินได้ทาน นะครับ จังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ปูน้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่มงคลได้พี่น้องเด้อ นะครับ วันเดี๋ยวใส่วันที่ก็วันที่สิบห้าคือมืออื่นนี่เด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบห้าเด้อ วันที่ วันที่สิบห้าพี่น้องนะครับเป็นงวดที่ห้าของปูพี่น้อง สี่งวดติดแล้วเด้อของปู่มงคลพี่น้อง สี่งวดติดแล้วนะ นะครับงวดที่ห้าสี่พันบ่พัน พี่น้องเพิ่นเคยทำสถิติไว้สิบงวดติดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ปู่ทองสิบเอ็ด สิบสองงวดติดเด้อ นะครับสำหรับแนวทางของปูนะครับลาวพัฒนาปู่มงคล ลาว พัฒนา ปู่มงคล งวดที่ห้า ผ่านหรือบ่ผ่านพี่น้องของปู่มงคลเนาะ ตามหลักกันแนวทางของเพิ่นฮอตแต่เพิ่นฮอตตลอดเด้พี่น้องแนวทางมันเก่งเด้ ถ้ามันเข้ากับเขาติดติดยาวเลยพี่น้องยาวเลย ของปู่มงคลกับปู่ทองให้พี่น้องจำไว้เด้อ นะครับเพราะจะดีเอาความจริงมาเว้าพี่น้องบ่ได้เว้าความเท็จเด้อ ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งลูด วิ่งลูด บน ล่าง นะครับวิ่งรูดบนล่าง นะครับ ปู่มงคลวิ่งรูดบนล่างพี่น้อง นะครับ ห้าพี่น้องงวดที่ห้าวิ่งหาเลยพี่น้อง งวดที่ห้า จะผ่าน หรือไม่ผ่านจะไปต่อหรือจะหยุดพี่น้องสำหรับ ปู่มงคลเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งย้อนหลังของเพิ่นกันพี่น้องย้อนหลังของปู่มงคลงวดวันที่สิบสามที่ผ่านมานะครับ ก่อนสิไปจับคู่จับชุดพี่น้องมาเบิ่งย้อนหลังของปู่ วันที่สิบสามสิงหาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งลูดบนล่างเก้าพี่น้อง ชุดสามตัวหนึ่งแปดเก้า ชุดสองตัวแปดเก้าพี่น้องชุดกันหนึ่งแปดหนึ่งเก้าพี่น้องเป็นยังไง สุดยอดบ่พี่น้องแนวทางออกหนึ่งเก้าตรงตรงไม่ต้องกลับพี่น้องนะครับไม่ต้องกลับเลย นะครับแนวทางของปู่มงคลนี่เป็นงวดที่สี่ของเพิ่นเด้อ งวดที่ห้าคือวันที่สิบห้าเด้อ งวดที่ห้าคือวันที่สิบห้าพี่น้องนะครับ ให้พี่น้อง ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ปู่หลายๆ สมกับเพิ่นตั้งใจเอามาฝากพี่ตอนน้องอ่ะไปเบิ่งปู่จับคู่กันเลยพี่น้อง ปู่มงคลจับคู่นะครับชุดสามตัว ชุดสองตัว ชุดกัน เรียกแนวทางเนาะของพ่อใจดี บ่หลายคู่บ่หลายหางบ่เฮ็ดให้สับสนวุ่นวาย บ่เฮ็ดให้พี่น้องคิดหลายนะครับ แนวทางมีคู่เดียวหางเดียวเท่านั้นสามตัวเฮามาตัดเอาเท่านั้นพี่น้องปู่เพิ่นว่าจังซั่นเนาะ อ่ะพี่น้องชุดสามตัวของปู่ เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่มงคลเด้อนะครับ สาม ห้า เจ็ดพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคล นะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้อง สิเป็นผู้พิจารณาเอง นะครับ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นเด้อ สิพิจารณาเข้าหรือรุดรุดหรือเข้าพี่น้องนะครับ สองตัวพี่น้อง ห้า เจ็ดก็ถอดออกมาจากสามตัวนี่แหละพี่น้อง นะครับ ถอดออกมาจากสามตัวนี่แหละพี่น้อง แนวทางมีแค่คู่เดียวแต่ถอดออกจากแนวทางสามตัวตัวนี้พี่น้อง นะครับถอดออกมา ให้พี่ให้น้องย่านพี่น้องบ่ตัด แนวทางพี่น้อง พอใจดีก็ได้ตัดให้พี่น้องมาเบิ่งสามตัว นะครับสามตัว นะครับ สามตัวของปู่มงคลเนาะนะครับ สาม ห้า สาม เจ็ด นี่คือแนวทางของปูพี่น้องนะครับอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจปูปูอุตสาห์ตั้งจิตตั้งใจ เอามาฝากพี่ตอนน้องเฮ็ดมาเพื่อพี่เพื่อน้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องนะครับ พี่น้องครับวันที่สิบห้าสิงหา คือมืออื่นนี่พี่น้องลาวพัฒนาปู่มงคล ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องวิ่งลูดบนล่างห้าเม็ดเดียวพี่น้องงวดที่ห้าของเพิ่นเด้อ งวดที่ห้าไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ชุดสามตัวสามห้าเจ็ดพี่น้องชุดสองตัวห้าเจ็ดชุดกันสามห้าสามเจ็ดพี่น้อง เลขชุดเดียวแต่ ตัดออกมาเป็นสองตัวให้พี่ให้น้อง พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะให้กำลังใจปูหลายๆพี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีโชคหมานขอให้ถูกขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีขอให้มีแต่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้อง สำหรับการเดินทางไป ทางไหนมาทางไหนก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ